ดีค่ะ มาทำกับข้าวด้วยกันค่ะ Hello，大家好，今日嚟整蝦餅啊，整蝦餅，煎蝦餅，買返嚟蝦肉啊，整好晒啦。如果買返嚟啊新鮮嘅話咧，好貴㗎啊，呢個最平㗎啦，30蚊。อันนี้ซื้อเนื้อ เป็นเนื้อกุ้งนะคะ ที่เขาสับมาแล้วนะคะ ที่เขาบดมาแล้วนะ เนื้อกุ้ง ถ้าไปซื้อสดเนี่ยมันจะแพงมากเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อสำเร็จมานะคะ โอเค เราจะมาทำ เราจะมาทอดนะคะ ซื้อมาสองอันนะคะ อันละ 30 นะคะ ห่อละ 30 เหรียญ ซื้อมาสองอันนะคะ โอเค ก็เครื่องก็จะมีนะคะ 材料就有啊粟米啦，紅蘿蔔啦，仲有蔥嘅。เครื่องเราก็จะมีข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดดิบนะคะ แครอทหั่นเป็นซอย หั่นซอยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สับหรือว่าจะสับก็ได้นะคะ ก็มีต้นหอมซอยนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ 放落去啦。ใส่พริกไทย 胡椒粉 โอเค เครื่องก็ไม่เยอะนะคะ วิธีทำง่ายนิดเดียว ใส่ซอสหอยนางรม 落啲蠔油落去。โอเค 大概一斤 ใส่ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อน เพราะว่าประมาณนี้นะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วแต่จะน้อยจะมากนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำมันงานิดนึง 落少少麻油落去啦。โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำ มาตีนะคะ ทำเหมือนทอดมันนะคะ อันนี้เป็นทอดกุ้งนะคะ ทอดกุ้ง ขยำขยำก่อนจ้ะ 撈勻佢啊。ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าข้าวโพดนี่มันจะมีรสหวานนะคะ 唔使落糖㗎啦，因為咧粟米比較甜嘅嚇，粟米就甜㗎啦，淨係落啲蠔油啊、胡椒粉啊，啲蝦本身都有味㗎啦啊。โอเค ขยำต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ขยำต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ทำเหมือนทอดมันนั่นแหละ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ 好簡單啦，大家 ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียว เพราะว่าตามสไตล์ก็จะชอบทำกับข้าวที่ง่ายๆนะคะ เข้าใจง่าย อะไรเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะคะ 我中意比較煮簡單啲餸咧，好容易好明白嘅啊，比較易啲煮嘅嗰啲啊。OK，搞掂啦。เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปทอดนะคะ เราก็จะไปเตรียมไปทอดแล้วจ้ะ โอเค ใส่น้ำมันเข้าไป ตั้งกระทะ น้ำมันก็จะไฟก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะคะ 嗰啲火就唔好太大啊，就放少少油落去，煎下佢。放啲少少油，น้ำมันนิดนึงพอนะคะ รอให้กระทะร้อนสักประมาณสัก 1 นาทีก่อนนะคะ 等到啲油咧熱到1分鐘左右啊，先至放落去啊。เตรียมน้ำมันนิดนึงใส่ถ้วยนะคะ ใส่อะไรก็ได้นะคะ สำหรับชุบมือนะคะ 咁啊，準備少少油啦，喺個碗呢度啊，要嚟整嗰啲隻手冇咁黐啊。首先就整圓佢先啊，跟住整扁佢，整圓佢就整扁佢，整薄薄地啊。เราจะทำให้เป็นกลมๆนะคะ ชิ้นบางๆนะคะ ทำเป็นชิ้นบางๆ ไฟอย่าแรงนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ลงไป โอเค ทำเป็นกลมๆก่อนนะคะ 整圓佢先嘅呢，用紙巾呢，整扁佢，整咗佢啊圓圓地嘅，薄薄地啊，嗱咁樣嘅，咁就放落去啦。
ใส่ลงไป ทอดเลยนะคะ ทอดประมาณนี้ก่อนจ้ะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ เรามาดูกันว่าได้หรือยังพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ที่นะคะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ เร่งไฟไปอีกนิดนึง เรามาดูกันว่าได้หรือยัง โอเค ฝันจีหนึ่งหน่อยยะปีน ได้ที่แล้วทีนี้ก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค ฝันจีหนึ่งหน่อยยะปีน ค่อยๆทอดจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค อันนี้เราจะเรียกว่า ทอดมันสูตรจีนนะคะ ทอดมันกุ้งสูตรจีนจ้า ทอดมันกุ้งสูตรจีนจ้า อันไหนได้แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวถ้าเคยจิ้นได้ฮะ ตักแล้วจะฝานจีนเคยแดงหน่อยจิ้น โอเค ทอดไปเรื่อยๆ ชิ้นสุดท้ายแล้วจ้ะ 最後ละ ชิ้นสุดท้ายนะคะ โอเค อันไหนได้แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ 先至得咧就反轉佢啊。โอเค ทอดให้สุกเลยจ้ะ โอเค 好靚。โอเค พลิกอีกด้านหนึ่ง จะสุกแล้วจ้ะ จะสุกแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้ะ 煎到佢金黃啊，先至熟啊。โอเค 差唔多啦，差唔多噶啦，เกือบได้ที่แล้วนะคะ หอมมากเลยจ้ะ聞到好香啊！大家聞到都好香。好啦，熟咗咧，有啲熟咗就會潷上嚟啦。อันไหนที่สุกแล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้า จิ้ม到佢金黃啊！ทอดมันกุ้งสไตล์จีนจ้า โอเค สุกแล้วชิ้นหนึ่ง ตักขึ้นมา สุกละยัดไฟสุกละ สุกละ อันไหนสุกแล้วก็ตักขึ้นมานะคะ เหลือแค่2ชิ้นนะคะ2ชิ้นยังไม่สุกจ้ะ เหลือ2ชิ้นยังไม่สุกนะคะ 2ชิ้นสุดท้าย โอเค สุกแล้วนะคะ ตักขึ้นมาจ้า 熟啦，搞掂啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทอดมันกุ้งสไตล์จีนจ้า โอเคนะคะ 搞掂啦，煎蝦餅搞掂啦，大家好靚啊！โอเค 再見，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。